Hola. Just like a star when they see me, they make their wishes. Hi, I'm Bloody J. I'm an addict. Molly, lean, weed. Yes, I got to have it. Dragon Geek with Mundo. We've been at it all weekend. We keep putting up, up, up. Can't sleep, so we get.
But you always knew. Said I wouldn't drink, but I did. Same day. I lied to your face like I always do. Said I was
กราบสวัสดีคุณไทยที่ดูดีกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมFORDDER เนาะโอเคนะครับก็ในวันนี้ก็ มาสอนการใช้กราฟแบบพื้นฐานนะพื้นฐานการใช้กราฟใน CapCut นะครับ พื้นฐานน่ะมันต้องใช้กราฟไหนบ้างเนาะก็อันนี้ก็น่าจะแล้วแต่ส่วนบุคคลนะครับเพราะว่าผมก็ใช้ประมาณ4กราฟประมาณนี้กราฟพื้นฐานจริงๆเลยที่ไว้ตัดคลิปตัดโยกเยกตัดซูมอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมอันดับแรกให้ท่านผู้ชมนั้นไปอัดคลิปมาหรือไปอัดอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปอัดหน้าใครก็พอนะครับผม <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็คือผมไปอัดมาแล้วเนาะก็ตัดเอาแค่ช็อตเด็ดนะครับช็อตไฮไลท์นั่นเองนะครับก็เป็นฉากเต้นกับน้องทรายนะครับน้องทรายจุดที่เฮิร์บนะครับผมเดินบอกรักคุณได้แหละ <laughs> โอเคนะครับขั้นตอน ก็เพิ่มคลิปมาเนาะแล้วเราก็กดตัดคลิปเอาฉากไฮไลท์ให้เรียบร้อยอันดับต่อไปท่านผู้ชมนั้นกดที่วิดีโอหนึ่งครั้งนะครับก็อย่าลืมเพิ่มเสียงเพลงมาด้วยเนาะกดไปที่วิดีโอหนึ่งครั้งวิดีโอแรกเลยนะครับผม การใช้กราฟของผมนะครับก็คือ ก่อนจะเปลี่ยนฉากผมก็จะแบบซูมก่อนเปลี่ยนฉากใช่ไหม ให้ท่านผู้ชมนั้น เลื่อนในเส้นสีขาวเนี่ย เลื่อนมาก็พอประมาณนะครับซูมออกก็ได้เนี่ยอยู่ประมาณนี้ให้ท่านผู้ชมนั้นกด mark หลังคลิปเลยคลิปแรกเนาะหลังคลิปแรกเลยแล้วก็ mark หนึ่งจุดตรงนี้นะครับผมเนี่ยไอ้ตรงเส้นตัวนี้ใส่เพลงไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ก็กาเอานะครับกาเอาเนาะ อันนี้ก็ mark อีกพอประมาณนะครับผมให้ฝั่งนี้มันน้อยกว่าฝั่งนี้นะครับผมมันจะได้แบบ ดูแบบมีมิติขึ้นแล้วต่อไปท่านผู้ชมนั้นกดซูมตัวกลางกดไปที่ไอ้จุดก็ได้นะใครอัปเดตก็เอานิ้วไปจิ้มที่จุด mark มันก็จะไปให้ก็กดซูมเข้าไปนะครับผมผมจะซูมไปหาน้องผมประมาณนี้ โอเคหลังจากนั้นท่านผู้ชมนั้นเลื่อนออกมาก่อนแล้วก็กดไปที่คลิปหนึ่งครั้งเลื่อนหาคำว่ากราฟนะครับผมแล้วก็จะมาปรับกราฟกันอันไอ mark ใช่ช่องแรกmark ช่องแรกให้เราปรับเป็นออกช้าๆหนึ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้ไอออกช่องที่2ให้เราปรับเป็นเข้าช้าๆหนึ่งนะครับผม จะได้ประมาณนี้ขั้นตอนนี้คือ2กราฟแล้วใช่ไหมที่แบบพื้นฐานที่เราต้องมีเลย
Make they wishes.
ถ้าเราเอาตรงอื่นเข้านะครับเช่นเราเอาไอออกช้าๆหนึ่งเข้า ผมจะรู้สึกว่ามันไม่ smooth นะเพราะว่ามันก็บอกอยู่แล้วว่าออกช้าๆนะไม่ใช่เข้าช้าๆนะครับผม นี่คือเข้ามันจะแบบซูมแบบเหมือนเป็นคลื่น แล้วออกมันก็ค่อยๆออกแล้วก็สลับออกไปเลยแบบนี้เลยนะครับผม
They make they wishes. Hi, I'm Bloody.
ตอนนี้มันก็จะยังไม่ smooth ไม่ใช่ฉะเนี่ยยังไม่ smooth นะครับก็คือเราต้องแบบซูมคลิปตรงนี้ด้วยกด mark หนึ่งครั้งที่หน้าจุดหน้าคลิปไม่ใช่หน้าจุดหน้าคลิปเลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนออกมาพอประมาณนี้กด mark อีกหนึ่งจุดแล้วก็ซูมเข้าไป ไม่ต้องซูมเข้ามาครับประมาณนี้หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมนั้นเลื่อนหาคำว่ากราฟ mark เลยนะครับผมว่าเอาออกช้าๆหนึ่งนะครับผม
Hi, I'm Bloody.
ก็จะประมาณนี้มันก็จะแบบเพิ่ม smooth เขาเรียกอะไรเพิ่มมิติในการตัดให้เรานะครับผม
Wishes. Hi, I'm Bloody J.
ประมาณนี้เลยนะครับผม
They make they wishes. Hi, I'm Bloody J. I'm an addict.
ให้เราเลื่อนมาด้านหลังนะครับผม แล้วเราก็เลื่อนมาพอประมาณกะเอานะครับกะเอาประมาณนี้แล้วก็ mark อีกหนึ่งจุดแล้วก็ซูมออกนะครับผม พอแบบนี้เลยซูมออกแบบนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็ mark ด้านหลังสุด1จุดปุ๊บแล้วก็ mark ตรงกลางอีก1จุดปุ๊บ โอเคประมาณนี้เลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้3จุดนะครับ ให้เราซูมจุดตรงกลางเข้าไปอีก1ครั้งนะครับผมประมาณนี้แล้วเราก็ทำการใส่กราฟนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผมออกช้าๆ1กราฟที่2นี้ก็เป็นเข้าช้าๆ1นะครับผม
We, yes.
ประมาณนี้เลยแล้วจากนั้นไอตัวกลางเนี่ยมันยังไม่มีใครใส่ยังไม่ได้ใช้กราฟให้เราเลื่อนหาคำว่ากราฟก่อนแล้วก็ออกช้าๆ2นะครับผม
J.
มันจะได้แบบมิติแบบค่อยๆซูมออกประมาณนี้นะซูมออกปุ๊บเมื่อซูมออกเสร็จแล้วมันก็จะซูมเข้าไปใหม่แล้วก็ซูมออกอีกครั้งมันก็จะเปลี่ยนฉากนะครับก็จะได้แบบมิติอีกแบบหนึ่งนะครับก็กดดู
Hi, I'm Bloody J. I'm an addict. Molly, lean, weed, yes, I.
ประมาณนี้เลยนะครับผมไอตัวนี้ก็ทำเหมือนไอคลิปที่2เลยนะครับผมคลิปที่3แบบนี้เลย ทำให้ดูอีกรอบกด mark 1ครั้ง เลื่อนหากาเอาพอประมาณนะครับกาเอา9แล้วก็ซูมเข้าไปพอประมาณนะครับผมแล้วเราก็เลื่อนหาคำว่ากราฟ แล้วก็ออกช้าๆ1นะครับผม
Yes, I.
ส่วนใครที่แบบ mark ก่อนค่อยใส่กราฟอันนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ เราก็เลื่อนมาเอาพอประมาณผมเอาประมาณนี้ไอ้ขึ้นเสียงตัวนี้พอดีโอเคแล้วก็ซูมออกปึ๊บแบบนี้เลยแล้วก็เลื่อนมาท้ายคลิปกด mark 1ครั้ง แล้วก็ mark ตรงกลางอีก1ครั้งพอประมาณนะครับผมกาเอาพอประมาณเนาะ ครับขั้นตอนที่เราอยาก mark ไอ้ท้ายคลิปให้มันแบบตรงท้ายจริงๆเลยไม่ใช่แบบเรามาเลื่อน mark อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะใช่ไหม ให้เรานั้นเลื่อนออกเลื่อนไอ้เส้นขาวๆที่ออกไป ไม่ต้องมาอยู่ในไอ้ตัวเนี้ยไอ้คลิปที่เราจะ mark เลื่อนออกมาแบบนี้เลยดูตามคลิป กดไปที่คลิปที่เราจะ mark ปุ๊บมันจะดึงมันอยู่ด้านหลังให้เราครับถ้าเรามาอยู่ฝั่งนี้เรากดปุ๊บมันจะดึงมาอยู่ด้านหน้าให้เราแบบหน้าสุดๆแบบหลังสุดๆกับหน้าสุดๆเลยเนาะโอเคประมาณนี้ หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมนั้น เลื่อนมาที่ layer เหมือนเดิมเลยไม่ใช่ layer เลื่อนมาที่จุด mark หนึ่งจุดนะครับจุดตรงกลางเลยซูมเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วทำการใส่กราฟ ไอตัวตรงกลางใส่เป็นเข้าช้าๆ2นะครับผม แบบนี้เลยไอตัวนี้เป็นออกช้าๆนะครับผม เดี๋ยวเลื่อนเข้ามาให้มันอยู่ใน ช่องของกราฟของมันก่อน ออกช้าๆ1เข้า ช้าๆนี่เลยนะ
We've been at it all weekend. We keep putting up, up.
ครับผม เข้าช้าๆ1กับออกช้าๆ1นะครับผม
Geek with Mundo, we been at it all.
ประมาณนี้เลย
Lean weed, yes, I got to have it. Dragon Geek with Mundo, we been at it all.
ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมทำให้เหมือนกันหมดทุกอันเลยเนี่ยทำเหมือนตัวแรกเลยนะครับเอาง่ายๆเอาแม่แบบของตัวแรกอ่ะงั้นท่านผู้ชมมันก็กดคัดลอก <laughs> แล้วก็แทนที่เป็นรูปภาพเอานะครับผมก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ผมจะลองทำให้ดูอันนี้คือผมจะแทนที่นะครับผมกดไปที่วิดีโอหนึ่งครั้งนะวิดีโอที่เราจะแทนที่เลื่อนหาคำว่าแทนที่นะครับผมมันจะบอกอยู่เนาะเนี่ยมันจะมีคำว่าภาพซ้อนกับแทนที่นะภาพซ้อนจะเป็น layer ด้านล่างเป็นแบบภาพประกอบ อันนี้ก็กดแทนที่ไปหนึ่งครั้งนะครับผม ก็กดไปที่รูปภาพก็ได้หรือใครจะไม่กดรูปภาพก็ได้เนาะเอาเป็นวิดีโอก็ได้แต่ว่าวิดีโอนั้นต้องมีความยาวมากกว่าคลิปที่เราจะแทนที่นะครับ กดไปหนึ่งครั้งเห็นไหมมันก็จะมีแบบนี้ให้เรา
Hi, I'm Bloody J. I'm an addict. Molly, lean, weed, yes.
มานี่เลยแต่เราไม่เอานะครับผมก็สอนพอประมาณนะครับอันนี้ก็ทำให้เหมือนทำเหมือนกันเลยนะครับผมไอ้ 3-4 อันเนี้ย โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ทำการใส่กราฟเสร็จไปที่เรียบร้อยเนาะทุกคลิปเลยนะครับผมก็มากดดูว่ามันจะแบบ smooth ไหมหรือมันจะแบบ lag ๆหรือมันจะไม่ smooth ไปดูกัน
They like a star when they see me, they make their wishes. Hi, I'm Bloody J. I'm an addict. Molly, lean, weed, yes, I got to have it. Dragon Geek with Mundo, we been at it all weekend. We keep moving up, up, up. Can't sleep, so we get
หลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นกดบันทึกวิดีโอไปเลยนะครับผมปรับความชอบตามความชอบเลยนะครับผม หลังจากที่เรากดบันทึกเสร็จนะครับให้เรากดเสร็จสิ้นไปเลยเพิ่มโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับผม ให้เราเลือกรูปไม่ใช่เลือกให้เราเลือกวิดีโอที่เราบันทึกล่าสุดมาเลยนะครับผม มันก็จะได้คลิปประมาณนี้เลยนะครับก็คลิปที่เราบันทึกนะนั่นแหละคลิปบันทึกล่าสุดนะครับผมหลังจากนั้นท่านผู้ชมนั้นกดไปที่ คลิปนั้นหนึ่งครั้งนะครับผมคลิปที่เราจะตัด กดซูมเข้าไปหนึ่งครั้ง กด mark หนึ่งจุดนะครับผม mark หนึ่งครั้งที่หน้าจุดเลยหน้าจุดหน้าคลิปเลยนะครับผมเลื่อนขึ้นนะครับเลื่อนขึ้นให้มันมีเส้นขาวด้านล่างด้านล่างคลิปของเราแล้วก็เลื่อนมาหลังสุด กด mark หนึ่งครั้งเลื่อนลงมาให้มีเส้นสีขาวบนจอเราบนจอที่เราแสดงผลจอแสดงผลประมาณนี้เลย หลังจากนั้นท่านผู้ชมนั้นกดไปที่วิดีโอหนึ่งครั้งเลื่อนหาคำว่ากราฟ เลื่อนหาคำว่า เขาเรียกอะไรวะซัน3นั่นแหละกดไปหนึ่งครั้งกดปรับแก้ถ้ามันแรงเกินนะครับให้เราปรับแก้เนาะใครชอบแบบนั้นก็ไม่ต้องปรับแก้อันนี้ก็ทำตามผมเลยครับเลื่อนกราฟลงมาให้มันอยู่เส้นขีดๆนั่นแหละ มันจะแบบค่อยๆนะครับไม่แรงเกินไปตอนเริ่มมันจะแรงอยู่นะกับตอนจบมันจะแรงนะครับผมเข้ามาดู
They like a star when they see me, they make their wishes. Hi, I'm Bloody J. I'm an addict. Molly, lean, weed, yes.
นะครับตอนเราใส่กราฟซ้อนกันนะมันจะสังเกตยากมันก็สังเกตยากอยู่นะแต่เราให้เราท่านผู้ชมนั้นมาดูตรงคลิปแรกนะครับ เราจะเห็นว่าตรงชื่อของ ตัวละครเรา ชื่อของเรานะมันจะไม่อยู่นิ่งๆนะมันจะลงก่อนนะดู ก็แสดงว่ากราฟของเราใช้ได้ผลนะครับผม
They like a star when they see me, they Make they wishes. Hi, I'm Bloody J.
ประมาณนี้เลยหลังจากนั้นนะท่านผู้ชมนั้นกดไปที่เอฟเฟกนะครับผมอันนี้ก็คือกราฟที่ผมใช้หลักๆเลยมีประมาณ3ตัว4ตัวประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็โยกเยกเนาะโยกเยกมันก็ต้องใช้กับเอฟเฟกนะครับมันถึงจะแบบ smooth ก็กดเพิ่มเอฟเฟกไปเพิ่มเอฟเฟกวิดีโอเลื่อนหาคำว่าพื้นฐานนะหัวข้อพื้นฐานเลื่อนหาคำว่าสั่นเบาๆนะครับผม โอเคไม่ใช่เขย่าเนาะกดไปที่สั่นเบาๆหนึ่งครั้งกดปรับแก้กดเพิ่มมาเลยก็กดปรับแก้ช่วงเป็น0นะครับผมความเร็วเนี่ยปรับเป็น5นะครับผม พื้นฐานเลยเนาะอันนี้นะใครจะทำคลิปโยกเยกในCapCut นะครับผม หรือใครมีแบบเทคนิคที่แบบดีกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปนะคอมเมนต์เลยทีเดียว ก็กดดู
Yeah, they like a star when they see me, they make they wishes. Hi, I'm Bloody J. I'm an addict. Molly, lean, weed. Yes, I got to have it. Rockin' geek with Mundo. We been at it all weekend. We keep putting up, up, up. Can't sleep, so we up.
โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ไม่ได้มาสอนอะไรมากนะครับก็คือสอนปรับกราฟเนี่ยใช้กราฟแบบพื้นฐานแล้วก็คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดโดนใหม่จากช่องFORDDERนะก็กดกระดิ่งด้วยนะครับถ้ากดติดตามไม่กดกระดิ่งมันไม่แจ้งเตือนนะครับYouTube มันอัปเดตใหม่แล้วก็อัปเดตนานแล้วแหละ โอเคก็สำหรับนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย